สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2566 และการพยากรณ์นี้สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศี หากท่านใดที่เคยผูกลัคนาแล้วก็ใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมในการพยากรณ์ร่วมด้วย ถ้าเป็นตำแหน่งดาวคู่ดีก็อาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาส่งเสริมกันอ่านตามความหมายของเจ้าเรือนเขาค่ะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือว่าไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ท่านสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น อาจมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ดาวตัวตนดาวตนุลักษ์ของท่านคือตำแหน่งดาวพฤหัส แน่นอนว่าดาวตัวตนมาได้ตำแหน่งราชาโชคตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนมาแล้ว เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงอะไรบ้าง ชาวลัคนาราศีมีนในขณะที่ตัวตนของท่านมาอยู่ในภพการเงินลักษณะแบบนี้นะคะ ท่านก็จะเป็นคนที่สามารถสรรหาสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการหมุนเงิน การทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมการเงิน หรือตัวเจ้าชะตานั้น อาจจะมีศักยภาพในเรื่องของการหาเงินได้มากขึ้นค่ะ และมักจะมีช่องทางเข้ามาหลายด้านด้วยกันค่ะ ดาวตัวตนกุมร่วมกับดาวราหู ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม แต่ดาวทั้งสองดวงนี้มีการโคจรเดินหน้า เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็จะเกิดเรื่องราวของสิ่งดีเข้ามา ราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศ วินาศหมายถึงการต่างประเทศ วินาศหมายถึงลับๆอะไรที่ไม่เปิดเผย แปลกๆ ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เจ้าชะตามักจะพบกับเรื่องราวของการทำเงินที่เกี่ยวกับที่ไกลๆต่างประเทศ การร่วมทุนกับชาวต่างชาติลักษณะแบบนี้ หรือว่าจะเป็นลักษณะงานออนไลน์ต่างๆด้วยนะคะ ราหูสำหรับชาวราศีมีนเมื่ออยู่ในภพเรือนนี้ อะไรที่เกี่ยวกับงานที่หมายถึงความหมายของภพวินาศก็อาจจะเป็นการแพทย์การพยาบาลสาธารณสุขต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการวิจัย การที่จะทำเกี่ยวกับศาสตร์เฉพาะทางโหราศาสตร์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของทนายความคดีความต่างๆเหล่านี้ค่ะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของระบบออนไลน์ ระบบ AI หรืองานที่อยู่เบื้องหลังไม่เปิดเผยตัวตน มักจะทำเงินทำทองได้อย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ก่อนหน้านี้ก่อนที่พฤหัสจะยกเข้ามาสู่ภพเรือนนี้ ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีเรื่องของการต้องเสียทรัพย์แบบแปลกๆ การต้องเสียทรัพย์โดยที่ตัวท่านอาจจะไม่ได้วางแผนเอาไว้ลักษณะแบบนี้ เพราะว่าราหูตำแหน่งนี้เป็นราหูค้นทรัพย์ แต่เมื่อดาวตัวตนมาอยู่คู่กันในลักษณะแบบนี้คลองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค เรียกว่าได้โชคลาภดั่งราชา จะหยิบจะจับจะทำอะไรก็จะมีเรื่องของการเงินเข้ามา และบางท่านมักจะมีเรื่องของการเงินลับๆ การเงินแปลกๆ การเงินที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันคาดไม่ถึง หรืออาจจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ เรียกว่าพฤหัสมารักษาเรือนชะตาของท่านในเรื่องของการเงิน โดยที่พฤหัสหมายถึงเรื่องของสติปัญญา เรื่องของศีลธรรม เรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นความดีงาม เกี่ยวกับความรู้ความสามารถ ท่านจะสามารถใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดศักยภาพในเรื่องของการทำเงิน หรือว่าในเรื่องของการมีรายได้ บางท่านก็ถ้าพื้นดวงชะตาดีหน่อยนะคะ ก็จะมีรายได้ของรายได้ที่2 รายได้ที่3 เข้ามามีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะมากมายสำหรับท่านเลยล่ะค่ะและดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านด้วย เพราะนั้นนั่นก็บ่งบอกถึงว่าการงานของท่านมีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันกับเรื่องการเงิน ท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการปล่อยเงินกู้ การปล่อยดอกเบี้ย หรือว่าการทำจัดสรรที่ดินต่างๆ ลักษณะแบบนี้มักจะทำได้ดีก่อเกิดเรื่องของการเงิน บางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการกำลังตกแต่งบ้านเรือน การกำลังรีโนเวทตึกใหม่ การกำลังทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ เพื่อปล่อยเช่าหรือว่าปล่อยขายลักษณะแบบนี้ มีความสัมพันธ์ในเรื่องของการเงินเข้ามาในลักษณะของโชคลาภค่ะและชาวลัคนาราศีมีนท่านมักจะมีโอกาสแบบแปลกๆเข้ามาเสมอนะคะ บางอย่างอาจจะไม่ได้คิดจะทำนะคะ บางอย่างอาจจะแค่เป็น plan อยู่ หรือว่าอาจจะทิ้งไปแล้วกับโปรเจกต์นี้ลักษณะแบบนี้ แต่เมื่อถึงเวลาท่านอาจจะเปลี่ยนใจที่จะคว้างานนี้เอาไว้ ที่จะจับอย่างนี้เอาไว้แล้วทุกอย่างก็สามารถทำเงินให้กับท่านอย่างดี เรียกได้ว่ามีทางเลือกหลายทางเข้ามานั่นเองค่ะ จากความมีศักยภาพในตัวตนของท่าน หรือตัวท่านนั้นมักจะมีในเรื่องของการที่คนอื่นเข้ามาเสนอโปรเจกต์งาน หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงาน บางท่านก็อาจจะเป็นลักษณะของการได้ไปเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินของใคร หรือว่าการเข้าไปใช้ความรู้กับระบบการเงิน หรือการที่ท่านนำความรู้ความสามารถของท่านมาทำให้เกิดศักยภาพ อาจจะเป็นลักษณะของการทำงานประจำ หรือว่าลักษณะของการที่ท่านจะเข้าไปร่วมทุน หรืออาจจะรับเป็นจ็อบลักษณะแบบนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีไม่คาดคิดมักจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของเจ้าเรือนการเงินกันนะคะ เจ้าบ้านเขามาได้ตำแหน่งที่อ่อนกำลัง เรียกว่าได้ตำแหน่งนิด อยู่ในภพเรือนปุตตะ ภพเรือนปุตตะเป็นภพเรือนที่ทำตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาของท่านถือว่ายังส่งเสริม ถึงแม้ว่าผลกำไรที่อาจจะยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือว่าช่วงระยะนี้อาจจะมีเรื่องของการจะต้องลงทุนก่อน การจะต้องวางแผนหรือเป็นค่าใช้จ่ายในการวางแผนบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนให้เช่าสินทรัพย์ ให้เช่าอสังหา หรือว่าจะเป็นการรีโนเวทเพื่อขาย หรืออาจจะเป็นการลงทุนต่างๆจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่จะเป็นจุดเริ่มต้น ถือว่าเริ่มต้นอันดีของท่านเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเรื่องของการเงินการทองของท่านในการที่จะทำอะไรเป็นสิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ เพราะว่าบางท่านก็มีเกณฑ์จะได้ศึกษาเล่าเรียนได้เรียนรู้อะไรแปลกๆ และตัวท่านก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะยาก หรืออาจจะกลัวกับการได้ไม่คุ้มเสีย แต่เชื่อเถอะค่ะว่า ดาวดวงใหญ่มาให้คุณในเรือนชะตาเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นโชคลาภดั่งราชารอท่านอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีมีน หากท่านใดที่ได้เช็คแล้วนะคะ จากเวลาเกิดของท่าน และท่านเป็นชาวราศีมีนเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองค่ะถึงแม้ช่วงระยะนี้การเงินการทองอาจจะติดขัดบ้าง แต่ท่านจะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆ หลังจากนี้ไปการเงินจะเฟื่องฟูมีโอกาสเข้ามามากมายสำหรับชาวราศีมีนเลยล่ะค่ะและช่วงระยะนี้นะคะ ถือได้ว่าเรื่องของคนที่จะคอยช่วยเหลือ หรือว่าความสำเร็จของท่านที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้ก็อาจจะไม่เป็นตามเป้าทั้งหมด เพราะอังคารก็เป็นเจ้าเรือนสุภะด้วย สุภะหมายถึงความสำเร็จต่างๆ อาจจะทำให้ท่านรู้สึกทุกข์ยากเหนื่อยใจจังเลย เหนื่อยจังเลยไม่เป็นไปตามเป้าหมายลักษณะแบบนี้ค่ะ อาจจะรู้สึกว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือน้อยตัวท่านต้องดิ้นรน ดูจากตำแหน่งตัวตนนะคะ ดาวพฤหัสสติปัญญาเปิดมาอยู่ในภพเรือนการเงิน ท่านจะต้องเป็นผู้นำสำหรับตัวท่านเอง ท่านจะวิเคราะห์ไตร่ตรองสิ่งต่างๆ และจับหยิบอะไรต่างๆ เป็นเงินเป็นทองด้วยตัวท่านเองค่ะ เพราะว่าระยะนี้จะมองซ้ายมองขวาเรื่องของผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือ หรือว่าใครที่จะมาแสดงศักยภาพในการที่จะหยิบยื่นโอกาสให้กับท่านก็ถือว่าอาจจะไม่ได้เป็นไปดั่งใจคิดนะคะ ตัวท่านผลักดันตัวเองและเชื่อเลยค่ะว่าถ้าในช่วงที่ดวงชะตาท่านดีนะคะ อย่าได้ฝืนดวงค่ะ ให้ท่านพยายามที่จะโฟกัสเป้าหมายไปข้างหน้า แล้วก็ทำไปให้ถึงฝั่งฝันที่ท่านตั้งเป้าหมายเอาไว้ค่ะ เชื่อได้ว่า 1 ปียาวๆหลังจากนี้จนถึงเมษาปี 67 นะคะ ตัวท่านจะสามารถทำอะไรได้การเงินเฟื่องฟู แล้วก็เก็บหอมรอมริบให้ดีๆนะคะ เพราะว่าหลังจากปี 67 ถึงแม้การเงินจะดีก็ตามแต่ดาวดวงเล็กๆก็ยังมีการโคจรมากระทบอยู่ดีในช่วงที่ดวงชะตาของท่านดี ดิฉันจะแนะนำเสมอว่าให้เก็บสะสมสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพจากเพื่อนจากผู้ใหญ่ การเงินการทองหรือว่าจะเป็นสินทรัพย์ต่างๆ เก็บรักษาไว้เมื่อเวลาที่ดวงชะตาตกนะคะ จะได้นำบุญเก่าหรือว่านำสิ่งเก่าๆนำการเงินเก่าๆนำเรื่องของสินทรัพย์มาใช้ทดแทนในขณะที่สิ่งต่างๆเข้ามากระทบเป็นปัญหานั่นเองค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่าโฟกัสความสำเร็จของท่านไป 1 ปีหลังจากนี้ความสำเร็จจะรอท่านอยู่อย่างยาวๆเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ แล้วก็ดาวอังคารของท่านก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย เชื่อว่าในช่วงระยะนี้อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนบริวารบุตรหลานก็จะมีเรื่องของสิ่งต่างๆที่ตัวท่านอาจจะต้องใช้การเงินเข้าไปโปะเข้าไป ใช้ล่วงหน้าไปก่อน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการลงทุน หรือบางท่านอาจจะเสียการเงินการทองจากเรื่องของการศึกษาของบริวารของลูกน้องของท่าน การเดินทางไปศึกษาเล่าเรียน ลักษณะแบบนี้มักจะเข้ามาให้กวนจิตกวนใจท่าน ก็พยายามที่จะระงับอารมณ์ หรือว่าพยายามที่จะควบคุมสติอารมณ์ของท่านให้ดีในการสื่อสารกับบริวารบุตรหลาน หรือว่า จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาวะอารมณ์ของลูกหลานของท่านเองลักษณะแบบนี้อาจจะมีเรื่องของการเหวี่ยงใส่ท่านบ้างการโมโหใส่บ้างการพูดจาไม่ดีใส่กันบ้างลักษณะแบบนี้ก็ลองใช้ในความแข็งแรงของดาวพฤหัสของท่านนะคะลองสอนลองพูดแล้วก็ใช้ความใจเย็นใช้ความเป็นจริงเข้ามาคุยใช้เหตุและผลเชื่อได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะหนุนนำดวงชะตาของท่านให้ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ค่ะและเจ้าชะตาบางคนนะคะก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางกับครอบครัวกับพ่อแม่พี่น้องกับคู่รักลักษณะแบบนี้ค่ะมาดูจากตำแหน่งดาวพระพุธนะคะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุมาอยู่ในภพสัชชะอาจจะมีการวางแผนบางอย่างการทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกันการเดินทางไปเพื่อไปพูดคุยเจรจาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานดาวพุธจะอยู่ในภพเรือนศาสตชะของท่านซึ่งทำตำแหน่งโยกกับลัคนาของท่านจนถึงวันที่18มิถุนายนและกุมร่วมกับอาทิตย์อาทิตย์จะอยู่ไปจนถึงวันที่15มิถุนายนช่วงต้นเดือนก็ถือว่าเป็นช่วงที่ตัวท่านแล้วก็คนในบ้านคนในครอบครัวของท่านมีเรื่องของการพูดคุยการจัดสรรการเจรจาบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเรือนความเรียบร้อยของบ้านเรือนหรือว่าการทำเอกสารสัญญาที่เกี่ยวกับบ้านหรือการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาหลายๆท่านก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางร่วมกับคนในบ้านค่ะและดาวพระพุธก็ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ถือว่าได้ตำแหน่งที่ทำให้ตัวท่านเกิดความรุ่งเรืองเกิดเรื่องของการทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะหรือบางอย่างก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาได้นะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาเรื่องข้อตกลงท่านจะมีการพูดคุยเจรจาและตัวท่านกำลังทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการจัดวางระบบต่างๆค่ะแล้วก็มาดูกันในวันที่15มิถุนายนนะคะอาทิตย์จะยกมาสู่ภพเรือนพันธุและ18พระพุธจะยกตามมากลุ่มร่วมกับดาวพระศุกร์พุธกับศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นแสดงว่าทำอะไรสำเร็จได้โดยง่ายโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเรือนเรื่องของการซ่อมบ้านการซ่อมรถการศึกษาการทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องคนในบ้านมีการเจรจาพูดคุยกันตกลงกันอย่างดีถึงแม้ดาวแห่งปัญหาจะตามเข้ามาในภพเรือนพันธุนะคะก็คือตำแหน่งดาวอาทิตย์ถามว่าปัญหาเกิดไหมปัญหาเกิดค่ะเพราะว่าดาวแห่งปัญหาตามเข้ามาแต่อาทิตย์และพุธเป็นดาวคู่วางแผนเพราะฉะนั้นท่านมีการวางแผนมีการคิดมีการจัดเรียบเรียงบางอย่างไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของบ้านเรือนเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆเพราะฉะนั้นมันจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้เพราะว่าดาวค่อนข้างได้ตำแหน่งที่แข็งแรงนั่นเองค่ะส่วนดาวพระศุกร์ที่กุมร่วมเป็นดาวเจ้าเรือนสัชชะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะในที่นี้อาจจะหมายถึงซ่อมแซมสิ่งเก่า การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเดินทางต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่ได้บอกไปที่เป็นปัญหาต่างๆซ่อมแซมเกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางต่างๆท่านจะสามารถทำได้ดีและประสบความสำเร็จในช่วงนี้ถึงแม้จะมีปัญหาเข้ามาให้หงุดหงิดกวนใจท่านบ้างก็ตามแต่นะคะแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านจะใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถของท่านเองในเรื่องของการศึกษาการหาข้อมูลต่างๆและจะสามารถทำผ่านพ้นไปได้ด้วยดีท่านใดที่มีปัญหาคาราคาซังอยู่กับคนในบ้านหรือว่าเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถการทำอะไรเกี่ยวข้องกับอสังหาการทำอะไรเกี่ยวข้องกับสัญญาเอกสารต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ในช่วงระยะเดือนนี้ค่ะเพราะว่าดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งอัมพุเกณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆจะเกิดการแก้ไขโดยตัวท่านเองค่ะและช่วงระยะนี้นะคะเชื่อได้ว่าในเรื่องของความรักคู่รักของท่านมักจะมีเรื่องสิ่งต่างๆเกี่ยวกับกิจกรรมของคู่เข้ามากระตุ้นนั่นเองค่ะบางท่านก็จะมีเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวการไปไหนด้วยกันหรือว่าอาจจะมีความใส่ใจกันมากขึ้นในลักษณะของคนที่เป็นคู่รักกันหรือว่าคนที่แต่งงานกันแล้วลักษณะแบบนี้ยืนยันได้ด้วยดาวเกตที่มากระตุ้นอยู่ในภพเรือนนี้นะคะทำให้ตัวท่านและคู่ครองคนรักของท่านเกิดความใส่ใจซึ่งกันและกันค่ะและเจ้าเรือนปัตตนิก็คือตำแหน่งดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธแน่นอนว่าในวันที่1ถึงวันที่18มิถุนายนจะอยู่ในภพเรือนสัจชะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านและคู่รักคนรักของท่านมีเกณฑ์เดินทางร่วมกันมีเกณฑ์พูดคุยมีเกณฑ์ในการปรึกษาเจรจาบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือนที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมร่วมกันต่างๆเหล่านี้นะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาเข้ามาและท่านคู่ครองคนรักของท่านมีความใส่ใจซึ่งกันและกันมีการคุยกันถึงทางออกต่างๆเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีจะเกิดการวางแผนอย่างดีโดยตัวท่านเองและดาวคู่ครองก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงค่ะคอยเป็นกำลังใจอยู่ใกล้ๆตัวท่านนั่นเองและในวันที่ 18 มิถุนายนดาวเจ้าเรือนปัตตนิจะยกมาสู่ภพเรือนพันธุกุมร่วมกับศุกร์กุมร่วมกับอาทิตย์ช่วงระยะนี้อาจมีเรื่องของการหึงหวงกันบ้างอาจจะมีเรื่องของการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันบ้างเพราะว่าอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่อกุมร่วมดาวศุกร์นะคะในภพเรือนนี้อยู่คู่เจ้าเรือนปัตตนิเขาก็แสดงว่าจะมีเรื่องของการหึงหวงอาจจะเป็นเรื่องของเสน่ห์ของท่านหรือว่าคู่ครองคนรักของท่านส่งผลกับเรื่องความหึงหวงของท่านทั้งสองคนนั่นเองค่ะก็ดูแลใส่ใจกันนะคะเพราะว่าลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะที่ยังคงดูแลยังคงให้การตอบรับอย่างดียังคงให้ความช่วยเหลือทั้งเรื่องการงานทั้งอุปสรรคต่างๆบางท่านก็อาจจะมีการพูดคุยกันถึงปัญหาเก่าๆแล้วหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาค่ะเรียกได้ว่าในช่วงระยะนี้ก็จะมีความใส่ใจในเรื่องของบ้านเรือนกันมากขึ้นจะมีความใส่ใจในเรื่องของบุตรหลานในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและมีในเรื่องของการได้เดินทางร่วมกันมีกิจกรรมร่วมกันเยอะขึ้นนั่นเองค่ะส่วนดาวพระศุกร์ใช้ทายเรื่องหัวใจเรื่องความรักแล้วก็เรื่องของเงินทองศุกร์อยู่ในภพเรือนพันธุและได้ตำแหน่งจุลจักรถือได้ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่า ก็เกิดความมั่นคงนะคะ เพียงแต่ในลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะที่อาจจะเหนื่อยกับเสน่ห์ของท่าน อาจจะเหนื่อยกับสิ่งที่เข้ามาให้เลือกสรรนั่นเอง แต่เชื่อว่าชาวลัคนาราศีมีนที่ยังโสดนะคะ เป็นโอกาสดีๆที่ท่านมักจะได้พบเจอคนที่เข้ามาร่วมพูดคุยเข้ามาแก้ไขปัญหา แล้วก็ก่อเกิดเป็นความรักทำให้ท่านเกิดความสนใจเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ เขาอาจจะมาแอบรักท่าน หรือท่านอาจจะไปแอบรักเขาลักษณะแบบนี้ใครที่มีลักษณะของการเข้ามาร่วมแก้ปัญหา หรือว่าช่วยเหลือท่านในช่วงเดือนนี้นะคะ ถือว่าเขาคนนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะสานต่อความรักกับท่าน แล้วต่อไปก็จะกลายเป็นความรักที่ยืนยงมั่นคงนั่นเองค่ะ และชาวลัคนาราศีมีนเมื่อใดที่มีคู่นะคะ คู่ครองคนรักก็มักจะมาส่งเสริมเรื่องของการงาน เรื่องของการเงินของท่านด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนตำแหน่งดาวพระเสาร์เราย้อนกลับมาดูนะคะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ เกี่ยวข้องกับลาภผล เกี่ยวข้องกับมิตรเพื่อนใหม่ หรือว่าอะไรที่เป็นผลประโยชน์นอกเหนือจากสิ่งที่ท่านเคยได้รับแบบปกตินั่นเองค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนน้อยเราได้เยอะๆ เมื่อดาวเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ในภพวินาศนะคะ ถึงแม้จุดนี้จะเป็นจุดที่พินทุบาท แต่ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรเรือนที่2เพราะฉะนั้นโชคลาภของท่านมักจะมาแบบลับๆ มักจะมาแบบแปลกๆ มักจะมาแบบไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนมาก่อนล่วงหน้าค่ะ และสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องกับอะไรที่เกี่ยวกับการแบ่งเช่า การรับเงินใต้โต๊ะ ลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ถือว่าเป็นโชคลาภที่เกิดจากบุญเก่าดวงชะตาของท่านส่งเสริมนั่นเองค่ะ และหากท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วอย่าลืมใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมเพื่อการพยากรณ์ร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าดาวตั้งรับเดิมแต่ละบุคคลก็จะมีองศาที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกันทุกคนอย่างแน่นอน เพราะบางท่านก็จะมีเรื่องของดาวกรรมเก่า เรียกว่าดาวบุพกรรม ซึ่งอาจจะมีตำแหน่งดาวที่มากุมหรือว่ามาเล็งกันแล้วทำตำแหน่งให้โทษ สมมุติว่านะคะดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงข้ามภพเรือนการเงินของท่าน ซึ่งเป็นภพเรือนมรณะ และเล็งกันอยู่นะคะกับดาวราหูซึ่งจรเข้ามา ดาวคู่นี้ถือว่าเป็นสุริยคราสนะคะ ถือว่าเป็นดาวที่อาจจะทำให้เสื่อมเสียเกียรติ เสื่อมเสียเงินทอง เสื่อมเสียชื่อเสียงลักษณะแบบนี้ ก็อาจจะมีเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับคดีความต้องเสียเงินก่อนก็ได้ และเมื่อพฤหัสเข้ามารักษาสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับการเงินก็จะฟื้นตัว ยังไงวิบากกรรมเก่าก็ต้องเจอก่อน เพราะว่าถ้าดาวจรมาเล็งกันแบบนี้เป็นลักษณะของกรรมเก่าที่ต้องใช้ ถึงเวลาที่กรรมเก่าใช้และบุญใหม่ก็เข้ามาค่ะ ก็เก็บสะสมสิ่งดีๆไว้นะคะ เชื่อได้ว่าปีนี้จะเป็นปีทองเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีมีน อีก1ปียาวๆสำหรับท่านอย่าลืมว่าถ้ามีโอกาสที่ดีๆให้รีบคว้าเอาไว้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วยค่ะและท่านสามารถฟังดิฉันได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้นท่านใดที่สนใจดูลัคนากันส่วนตัวหรือว่าดูดวงกันส่วนตัวหรือสนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยส่วนตัวกับดิฉันก็สามารถแอดรายละเอียด QR Code ด้านล่างนี้มาได้ค่ะและดิฉันได้จัดทำโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจรเพื่อเป็นค่ายารักษาโรคแล้วก็ค่าอาหารให้กับน้องหมาน้องแมวจรท่านใดที่มีจิตศรัทธาก็สามารถบริจาคมากับโครงการนี้ได้เบอร์บัญชีจะอยู่ด้านล่างค่ะและขอบคุณชาวราศีมีนที่รับฟังดิฉันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ